เรื่องย่อสาวใช้ดิลิเวอรี่เมฆจุติคาสโนวาหนุ่มเจ้าเสน่ห์แต่กลับต้องมาถูกสาวใช้จำเป็นอย่าง แพรวเชอมาวีกำราบฝีมือการกำกับของวีรภาพสุภาพไพบูลย์กุลธิดา perfectionist สาวสวยจบปริญญาโทบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดต้องพบกับบททดสอบครั้งใหญ่จากภพพรผู้เป็นมารดาว่าเหมาะจะรับตำแหน่งผู้บริหารบริษัท Maid to Your Home Maid to Your Home บริษัทจัดส่งสาวใช้ให้บริการทำความสะอาดถึงบ้าน สาขานิวยอร์กหรือไม่ และบททดสอบนั้นก็คือกุลธิดาจะต้องไปเป็นสาวใช้ให้ตระกูลพิพัฒน์พงษ์ที่เมืองไทย 5 เดือน เพื่อให้เธอเข้าใจและเรียนรู้งานบริการด้วยหัวใจอย่างแท้จริง กุลธิดาปฏิเสธคำสั่งของแม่ด้วยเหตุผลว่ารวิทย์พิพัฒน์พงษ์นักธุรกิจหนุ่มหล่อพ่อลูกติด เคยเป็นรักแรกของเธอและเขาก็หักอกเธออย่างยับเยิน แต่ภพพรยื่นคำขาดพร้อมอธิบายเหตุผลว่า ที่ธุรกิจ Maid to Your Home กลายเป็นบริษัทใหญ่โตได้ทุกวันนี้ เพราะเงินทุนจากเรืองยศบิดาของรวิทย์เจ้าของบริษัทพิพัฒน์พงษ์คอนสตรักชั่นบริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ในประเทศ กุลธิดาไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อของรวิทย์มีบุญคุณกับแม่ที่สำคัญก่อนที่เธอจะเกิด แม่ของเธอยังเคยเป็นสาวใช้ในคฤหาสน์พิพัฒน์พงษ์ด้วยภพพรสงสารที่รวิทย์ขาดความรักความอบอุ่นจากครอบครัว เรืองยศกับเกษราแม่ของรวิทย์หย่าร้างกัน เพราะเรืองยศเข้าใจผิดว่าเกษราเป็นชู้กับอัครเดชอดีตเพื่อนรักเขาไล่เกษราออกจากชีวิต และสั่งห้ามไม่ให้มาหารวิทย์อย่างเด็ดขาดภพพรเลยต้องรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของรวิทย์ตั้งแต่เด็ก ส่วนเรืองยศก็เอาแต่ทำงานและมีภรรยาใหม่คือ ชุลีพรมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือชยานิน เมื่อกุลธิดามาถึงเมืองไทยก็รีบไปหาสาคูยูทูบเบอร์และแม่ค้าออนไลน์สาวสวยสุดแซ่บเพื่อนสนิท เพื่อขอคำแนะนำในการไปเป็นสาวใช้บ้านแฟนเก่า กุลธิดาเข้ามาที่คฤหาสน์พิพัฒน์พงษ์ในขณะที่เรืองยศกำลังตบหน้ารวิทย์แล้วปลดเขาออกจากตำแหน่งรองประธานบริษัท โทษฐานที่เขาเอาแต่ปาร์ตี้ไม่สนใจทำงาน หาเรื่องระรานลูกค้าจนบริษัทสูญเงินหลายร้อยล้าน กุลธิดาพุ่งเข้าไปกลางวงขอโอกาสให้รวิทย์พิสูจน์ตัวเอง ขณะที่ทุกคนงงว่ากุลธิดาคือใครเรืองยศเฉลยว่าเธอคือสาวใช้คนใหม่ รวิทย์จำได้ว่าเธอคือยายแฟนเก่าตัวแสบของเขา รวิทย์แปลกใจว่าทำไมเธอถึงต้องมาเป็นสาวใช้ กุลธิดาโกหกว่าเธอเป็นนักเขียนนิยายกำลังจะเขียนเรื่องใหม่ที่ตัวเอกเป็นสาวใช้ จึงอยากทดลองเป็นสาวใช้จะได้เข้าใจตัวละครอย่างถ่องแท้ รวิทย์ไล่เธอออกทันที เพราะเธอคือรักแรกที่ห่วยแตกสุดๆ โชคดีที่เรืองยศไม่ยอมให้กุลธิดาออก รวิทย์รู้สึกว่ากุลธิดาเป็นเจ้านายเธอมากกว่าสาวใช้ จึงชวนคณิษฐารุ่นน้องคนสนิท เจ้าของสตูดิโอสอนทำอาหารชื่อดัง ให้เข้ามาช่วยงานด้านอาหารที่รีสอร์ท จะได้ช่วยกันยายกุลธิดาออกไปจากชีวิต คณิษฐาที่แอบหลงรักรวิทย์จึงยอมร่วมงานด้วย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์มีคนกลั่นแกล้งขัดขวางไม่ให้รวิทย์บริหารรีสอร์ทที่พ่อมอบหมายให้ตามข้อตกลงใด FMA รอคูจอทั้งส่งคนไปข่มขู่บริษัทรับออกแบบตกแต่งภายในให้ถอนตัวทำให้การรีโนเวทรีสอร์ทชะงักลง โชคดีที่ทิวัฒน์สถาปนิกหนุ่มหล่อไฟแรงอาสาเข้ามาช่วยโปรเจกต์นี้คณิษฐาเข้าใจผิดคิดว่าทิวัฒน์เป็นพวกถ้ำมองโรคจิตจึงจัดการเขาซาน่วมแต่กุลธิดามาช่วยไว้ทันทำให้ทิวัฒน์หลงรักกุลธิดาทันทีที่พบหน้าทิวัฒน์ขายขนมจีบเธออย่างหนักทำให้รวิทย์รู้สึกหึงกุลธิดาขึ้นมาอย่างไม่รู้หัวใจตัวเองความรักที่วุ่นวายถูกก่อตัวขึ้นพร้อมกับภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามให้กำลังใจพวกเขาได้ในละครสาวใช้ดิลิเวอรี่ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 18:45 น.ประเดิมตอนแรกวันจันทร์ที่วันที่ 3 กรกฎาคมนี้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG Twitter TikTok CH7HD เว็บไซต์ www.ch7.com ละครสาวใช้ดิลิเวอรี่บทประพันธ์นภาสันบทโทรทัศน์พลพลพงแพทย์กำกับการแสดงวีรภาพสุภาพไพบูลย์ผลิตโดยบริษัทมากกว่าฝันจำกัดรายชื่อนักแสดงจุติจำเริญเกตประทีปรับบทรวิทย์เชอมาวีสุวรรณพานุโชครับบทกุลธิดาสมิทพงศ์สกุลพงชัยรับบททิวัฒน์ชนกนันท์เสนปิ่นรับบทคณิษฐารวิชาปัญจวิทย์รับบทธีรัตน์ณัฐสาเวชประสิทธิ์รับบทชยานินพัฒลิตาจิรพิทักษ์ชัยรับบทนิชารัตน์ทัศนะตะกั่วทุ่งรับบทเรืองยศพรณภาเทพทินกรรับบทชุลีพรเพชรดีศรีฤกษ์รับบทอัครเดชขวัญฤดีกลมกล่อมรับบทภพพรนาตยาจันรุ่งรับบทเกษรานิสาชนสิวไทยสงฆ์รับบทสาคูธีรพลหอมจงรับบทสุจริตอนุสราวันทองทักรับบทจงดีกัญชันเทียนวิทย์รับบทจงจิตณรงค์ศักดิ์อังกาบรับบทแคนธัญญารัตนมาลากุลรับบทอองตองเด็กชายณัฐพิสิทธิ์เลิศมุกดารับบทหมูตั้งนักแสดงรับเชิญปริยาวิมลโนดรับบทเสียธนง